ก็โอเคครับผมก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านในเช่นเคยนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม Nikke กันต่อแล้วกับในเรื่องใน ด่านหน้าของเรากันต่อแล้วก็ผมแหมไม่พูดผิดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวก็พูดผิดเอง เดี๋ยวก็พูดผิดอยู่ดีนะครับในอนาคตนะ จะเป็นไงก็ จะเป็นไงเลยล่ะกับชื่อตอนว่าคนนอกนะผมจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม ก่อนจะไปดูก็ฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปตรงเวลาเท่าไหร่นะช่วงนี้ก็ขออภัยด้วยครับผมงานยุ่งนะผม งานประจำค่อนข้างยุ่งเลยแหละ ฉันไปดูหนังที่คนเดียวที่โรงหนัง ไปดูหนังคนเดียวนะผมก็ปกติ แต่ก็มีผู้ชมคนอื่นๆอีกหลายคนเลยล่ะ เอออะไรวะ ปล่อยเพนปล่อยเพนนี่ไปซะ คุณอาจตายก็ได้นะ ปาก อาจมีคนคิดว่าฉันทรมานคุณอยู่นะ ฉันแค่สระผมให้ต่างหากแล้ว สกปรกมาสกปรกชะมัดเลย เฮ้อ นั่งลงนะผม อ้าวว่าไง เดี๋ยวทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ล่ะ ไม่คิดเลยแฮะว่าจะเจอนายที่นี่นะ เดี๋ยวฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละทำไมเธอมาถึงอยู่ที่นี่ล่ะ ฉันก็คิดเหมือนกันนั่นแหละ นี่ เธอชอบดูหนังหรือไง ก็ไม่เชิงหรอก แต่เพราะอะไรก็ไม่รู้นะเลยเนี่ย มันไม่เข้ามาในหัวฉันทุกปีได้ละ ฉันก็เดินมาดูตลอด อยากจะเป็นงานประจำปีเลยนะ แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรล่ะ นี้ก็ไม่ดีนะผมคุยกันในโรงหนังเนี่ย ช่างเถอะมันเป็นเกมผมไม่เกี่ยวกัน ชีวิตจริงอย่าไปทำลองคุยกันในโรงหนังให้ดูให้จบก่อนแล้วค่อยมาคุยนะผม มันเป็นเรื่องของพวกอันธพาล อันธพาลหนุ่มที่น่าสงสารพวกนี้ เก่งคู่นี่ ที่ชื่อมังกรเศรษฐีน่ะ กำลังจะฆ่าพระเอก ตอนที่เพื่อนของเขาน่ะ โอ้กลับมาฆ่าหนึ่งในพวกนั้นไปเองแล้ว เราปล่อยซะงั้น เดี๋ยวที่นี่จุดไคลแม็กซ์แล้วเหรอ ไม่ นี่แค่เริ่มเรื่องเองนะ นายฆ่าเขามันเหรอ นายฆ่าเขาจริงแล้วเนี่ย จะเข้าไปนะ ออกไปจากที่นี่กันเถอะ บทในหนังนะผม พวกเขาวิ่งหนีไป แล้วก็อยู่อย่างหลบๆซ่อนๆไงล่ะ การกระทำในภายหลังของชีวิตอาชญากรที่ตกต่ำ นี่แหละสาระสำคัญของหนังเรื่องนี้แหละ เดี๋ยวแล้วอะไรที่ทำให้เธอนั้นอยากดูหนังเรื่องนี้ทุกปีล่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ฉันไม่คิดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังเลย มันคงทำให้ฉันรู้สึกมีความหวังขึ้นมาแล้วมั้ง ความหวังล่ะ มันถ่ายทำก่อนที่แรปเจอร์จะบุกรุกซะอีกนะ เป็นหน้าต่างไปสู่โลกที่ดีกว่า แล้วก่อนที่จะเป็นเมืองชั้นนอกไงล่ะ ในหนังนี่นะมีเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบ และมันแสดงให้เห็นว่าการหลบหนีนี้ มีความเป็นไปได้เสมอ ไม่ได้พูดถึงเรื่องความผูกพันระหว่างพวกเขาเลย พวกเอารอนในปัจจุบันน่ะเออาร์ที่นอนน่ะก็ยิงกันเองแล้ว ไม่ได้กล้าหาญแบบพระเอก ที่วิ่งหนีไป ที่วิ่งหนีไปกับเพื่อนรัก ที่ช่วยเขาไว้หรอก เอาเรื่องจริงมาพูดในหนังนะผมก็อย่างนี้แหละ จอห์น ที่บ้านถัดไปน่ะมีโบสถ์ร้างอยู่ นายกับเพนนี่เนี่ย ไปซ่อนตัวที่โบสถ์นั้นสักระยะก็ได้นะ ดูสิแม้แต่ตอนนี้เองนะ ผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในแก๊งอ่ะ ก็ยังดูแลตัวเอง ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็หมอนี่เนี่ยคงจะเข้าไปแลกกับเงินรางวัลแล้วล่ะ แล้วเพื่อนๆเธอล่ะเป็นไงบ้างล่ะ ขึ้นอยู่กับว่านายพูดถึงใครเลยนะ ทีมของฉัน หรือว่า Heavily Assassin หรือว่า Heavily Assassin ล่ะ ทีมของเธอสิ แจ็คคัตน่ะเป็นกรณีพิเศษ วันนี้ฉันอาจจะฆ่าคน แล้วเธอน่ะก็วิ่งมาช่วยฉัน แต่กับไวเปอร์น่ะ เจ๊นั่นน่ะ จะแทงฉันข้างหลังทันทีที่มีโอกาสนั่นแหละ ไม่ไว้ใจกันเลยทีนะ เมื่อกับพวกเอาลอกคนอื่นนั่นแหละ จะโทษพวกเขาน่ะก็ไม่ได้หรอกนะ เพราะฉันเองก็ทำแบบเดียวกันนั่นแหละ นี่แล้วไม่คิดว่ามันย้อนแย้งกันหน่อยหรือไง อะไรล่ะ อืม อิจฉาพระเอกในโศกนาฏกรรม แล้วก็ไม่สามารถไว้วางใจเพื่อนที่สนิทที่สุดน่ะ อืม อ๋อ <laughs> นายเข้าใจผิดหมดเลยนะ ฉันน่ะมันจะสงสารทีมตัวเองหรอกนะ ภาพยนตร์น่ะไม่ใช่ชีวิตจริง จะไปคาดหวังให้คนอื่นนั่นน่ะ จะไปคาดหวังให้คนอื่นๆนั่นน่ะต้องเหมือนกับอีกคนหนึ่งน่ะไม่ได้หรอกนะ ก็จริงนะ ลองนึกภาพหนังที่เด็กไร้เดียงสาพวกนี้ดูสิ วิ่งหัวเราะคึกคักไปรอบๆ แล้วก็วางระเบิดอย่างสนุกสนานสิ ฉันจะเป็นคนแรกที่ไปเฉ่งผู้กำกับเลยละ ฉันจะบอกว่า ไม่ให้ฉัน <coughs> ไม่ ทำไมให้ฉันเสียเวลากับพล็อตเรื่องงี่เง่าแบบนี้ แต่ถ้าทำอะไรเดิมๆแล้วก็ เมื่อออกมา work น่ะฉันก็ว่ามันก็พิเศษอยู่นะ แล้วเธอจะขำทำไมฮะ ก็ลองทายดูสิ นี่มา <laughs> ดูหนังเสร็จแล้วมาทายปัญหาเธอใช่ไหมเนี่ย แค่กำลังนึกถึงภาพผู้กำกับในจินตนาการนะ แต่ยังไงซะ นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากจะพูดอยู่ดีนั่นแหละ บางคนน่ะก็แปลกดีนะ พวกเขาน่ะถูกวางบุคลิกโดยธรรมชาติ ซึ่งตรงข้ามกับตัวเองแบบหน้ามือไปหลังมือแล้วล่ะ คุยนานเหลือเกินนะผม คิดดูอีกทีแล้วเนี่ยเสียน้ำราชมัดเลยนะพูดมาในโรงหนังอยู่ได้นั่นน่ะดิ เงียบดีกว่านะ แล้วก็ ดูหนังให้สนุกแล้วกันนะ คุยกันนานเลยนะคนนอกแล้วมันคนนอกจริงด้วยนะผมเราหมายถึงตัวพระเอกเป็นคนนอกแล้วผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับนานเหลือเกิน